ครับก็มาถึงแล้วครับ เอ่อจากบ้านแม่สามแลบเนี่ยมาถึง สบเมยเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเอง ก็ฝ่าสายฝนมานิดหน่อยเนี่ยทางด้านขวามือของภาพเนี่ยนะครับก็คือแม่น้ำสาละวินแล้วก็ไหลมาแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เป็นโค้งนั่นนะฮะ
สบเมยคือจุดบรรจบกันของแม่น้ำสาละวินและแม่น้ำเมย ตรงบ้านสบเมย ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แม่น้ำสาละวินเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ยาวแล้วก็ลึกนะครับ ไหลมาจากโน่นนะครับ ต้นกำเนิดมาจากทิเบต ไหลมากั้นเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ไหลเข้าดินแดนพม่าอีกครั้งหนึ่งที่บ้านสบเมยนี่แหละครับ ผมตื่นแต่เช้าเช่าเหมาเรือจากบ้านแม่สามแลบไปที่บ้านสบเมยครับ จุดบรรจบของแม่น้ำสาละวินแล้วก็แม่น้ำเมย
อ๋อตรงนี้จะไหลลงไปพม่าใช่ไหม นี่ไหลลงไปพม่าตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็คือสบเมย
จอดเรือที่ท่าวัดนะครับ
ฝั่งไทย
แล้วก็เดินขึ้นไปบนฝั่ง มองลงมาเห็นชาวประมงขับเรือมานะครับ เขาไปหาปลา เขาก็เอามาส่งที่ร้านนี้แต่เช้าครับ ปลาที่เห็นนั่นเป็นปลาตัวใหญ่มากครับ เรียกว่าปลาแค่ เข้าไปหาปลาโดยการลงอวนและตาข่าย
อ๋ออันนี้มันฝั่งนี้มันเป็นแม่น้ำเมยใช่ไหมเนี่ย ฝั่งที่เขาวางทุ่นเนี่ย
ฮะ
ฝั่งที่เขาวางทุ่นในแม่น้ำเมยใช่ไหม
ใช่พี่แถวนี้เขาหาปลาด้วยวิธีธรรมชาติ คือวางทุ่งฮะ ตรงนู้นตรงนู้น
เป็นกลางเต็นท์เหรอ
ใช่กางเต็นท์คืนละร้อยพี่
กลางเต็นท์ตรงริมน้ำเลยใช่ไหมคือละร้อย
ใช่ใช่
อ๋อมีเต็นท์ให้เรียบร้อย
เต็นท์ก็ต้องเช่าพี่เต็นท์ต้องเช่ากรณีเอามาเองก็ไม่ต้องเช่าไง
อ๋อเอาเต็นท์มาเองเนี่ยเสียร้อยหนึ่งแต่ถ้าเช่าล่ะ
ใช่ เต็นท์ละร้อยอีก
เต็นท์ละร้อยสรุปคือสองร้อย
ใช่ใช่
จ้ะ
โอ้
โอ้ยได้ปลาตัวเท่าอะไรเนี่ยปลาอะไรใหญ่จังเลย
อันนี้เขาเรียกปลาแค่ปลาแค่สารวิน
ปลาอะไรนะ
ปลาแค่ปลาแค่พี่
ปลาแค่
ค่ะสระเอคอควายไม่โทร
โอ้ สระแอคอควายไม่โทแค่คอยแคแคไม่เอกแคแคโทแค่เออ
ค่ะ
โอ้ต้องแบกมาเลยเนี่ย
อันนี้ถือว่าไซส์เล็กนะคะ
อ๋ออย่างนี้ไซส์เล็กเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเกิด
ปลาแค้สาละวิน Devil Catfish มันเป็นปลาหนังนะครับ หัวโตปากปากกว้างมาก มีหนวดเนี่ยนะครับ ยาวสี่คู่ เป็นปลาขนาดใหญ่ครับ พบในเขตนี้แหละครับ แม่น้ำสาละวินเรียกว่าปลาแค่สาละวินนะครับ ปลาแค่แถบนี้พบในแม่น้ำสาละวินนะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันเป็นปลาขนาดใหญ่ท่านผู้ชม ปลาแค้เนี่ยมันเป็นปลาที่อยู่ในสกุล Bagarius เอส พี สาละวินนะครับ ปลาแค้สาละวินนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะพบในแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำเมย แต่แม่น้ำเมยจะพบตัวเล็กนะครับ แม่น้ำโขงก็เจอนะครับ บางทีก็เรียกว่าปลาแค้วัว ปลาแค่วัวนะครับ นี่ตัวใหญ่มากทีเดียว ตัวนี้หนักประมาณเกือบยี่สิบกิโลครับ ชาวบ้านบอกว่าเคยเจอตัวใหญ่สุดเนี่ยหนักเกือบร้อยกิโล แต่ว่าหลายปีมาแล้วนะครับ ก็เมื่อหลายวันที่แล้วก็เจอหนักสี่สิบกิโลครับ ตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้ประมาณยี่สิบกิโลครับ ตัวสี่สิบกิโลพบเมื่อหลายวันก่อน
อืม โอ้ นี่ มันเป็นปลาโอ้ นี่มันติดไข่ได้ยังไงเนี่ย อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ปลาแค้เนี่ยนะครับ ปลาแค่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปลาขนาดใหญ่อยู่น้ำลึกนะครับ ชอบกบดานอยู่ใต้น้ำ แล้วก็หาอาหารกินโดยการที่เนี่ยลอบลอบกินปลาตัวที่เล็กกว่านะครับ ปลาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่ตัวใหญ่พอสมควร เอ่อ ชาวบ้านเขาซื้อตรงนี้กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เขาบอกว่าซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อที่แม่เสรียงครับ การพบปลาแค่ถือว่าแม่น้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็สะอาดนะครับ เพราะว่าน้ำสกปรกเนี่ยมันจะไม่อยู่ มีจุดดำๆเหมือนปานที่ผิวหนังด้วยนะครับ
ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาไปจับปลาแค่มาได้ นะเดี๋ยวผมจะ ดูที่เนี่ย โอ้
เดี๋ยวดีจอได้จอได้จอได้จะโหไหนเบอร์ให้หนูก่อน
เออ จะให้
นั่นเนี่ยจอ
จะให้อุ้มถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้โหนี่ จะต้องชั่งกิโลอ่ะ โอ้
เออจะเนี่ยละฟ้าเลยยุ้ย
โอ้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 
เออเนี่ยเออคีซะ จะนะจะนะ
โอ้โหตัวใหญ่จังเลยใหญ่ นี่ปลาสารวินใช่ไหมไม่ใช่แม่น้ำเมยใช่ไหม
อืมปลาสอนลงอีกครับ
สารวินนะ โอ้โห
รัว
กิโลกิโล
กิโล สิบเจ็ดกิโลสิบแปดสิบเจ็ดกิโลครึ่ง เขาไปทำอะไรกินเนี่ย ส่วนใหญ่
ส่งร้านอาหารค่ะ
อ๋อไปส่งร้านอาหารหนูหนูรับซื้อเขานี่กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้โลร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบตัวนี้ก็เท่าไหร่ล่ะ คูณร้อยยี่สิบเข้าไปหนูคูณดิ
ราคาปลาแค้ตัวนี้ที่รับซื้อราคาก็ประมาณ สองพันสองร้อย บาท แม่ค้าซื้อแล้วเนี่ยนะครับ น้องเขาซื้อแล้วก็ไปขายต่อที่
อยู่อำเภออะไรครับที่พักบ้านสวน
แม่เสรียงครับ
เดี๋ยวพี่หนูตอบลูกค้าก่อน
อ่ะ ร้อยยี่สิบผมไม่เคยรู้จักเลยปลาแค่เนี่ย เอ๊ะแล้วเป็นภาษาภาคกลางเขาจะเรียกปลาแค่เหมือนกันไหม
ปลาแค่หมดเลยค่ะแต่ว่าทางเนี้ยมันแม่น้ำเยอะอุดมสมบูรณ์มันก็จะได้ตัวใหญ่หน่อยแต่ก่อนนะแม่น้ำโขงมีเยอะมันจะมีแค่สองแม่น้ำก็คือแม่น้ำโขงกับแม่น้ำสารวิน
อ๋อมีแค่แม่น้ำโขงกับแม่น้ำสาลินอ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้แม่น้ำสาร แม่น้ำสารวินน่ะยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าแม่น้ำโขงอ่ะมันมีเขื่อนมีอะไรมากมายแล้วมันทำให้
อืม
ปลาพวกเนี้ยสูญไม่ถึงกับขั้นว่าสูญพันธุ์นะแต่ก็ยังมีอยู่แต่ว่ามีตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ค่อยมีละ
โอ้ตัวนี้ใหญ่เนาะคุณพี่ครับอย่างนี้ถือว่าใหญ่ไหมเนี่ย
ก็ใหญ่อยู่พี่แต่ก็ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะ
อ๋อยังไม่ใหญ่ที่สุดมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
มีเป็นร้อยโลค่ะ
โอ้เป็นร้อยโล โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนึกภาพซิว่าร้อยกิโลเท่ากับคนอ้วนๆคนหนึ่งเลยนะครับ ชาวประมงเขาจะวางข่ายไว้นะครับตะข่ายไว้แล้วก็ไปกู้ตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะนั้นจะนำปลามาส่งตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยแหละครับสองรอบ
อืม
บางครั้งก็เจอปลากระโห้ขนาดใหญ่
ท่านผู้ชมผมอ่ะ อ่าอุ้มมันไม่ไหวผมขอถ่ายรูปกับคู่กับปลาแค่แล้วกัน <laughs> นี่จะเทียบให้ดูนี่จะสลัดครีบมานะหน้ากูเวอะเลยนะเออนี่จะดูว่ามัน มันใหญ่กับหน้าผมหรือเปล่าเนาะนี่ ถ่ายรูปคู่กับปลาแค่ นี่ครับ
ท่านผู้ชมครับผมเพิ่งเคยรู้จักปลาแค่ปลาแค้นี่นะครับเป็นครั้งแรกไม่เคยเห็นไม่เคยกินตั้งแต่เกิดมาน้องเขาบอกว่าจะพบมากในแม่น้ำสาละวินพบบ่อยนะครับตัวใหญ่ๆแต่ถ้าในแม่น้ำเมยแม่น้ำสาขาเนี่ยตัวจะเล็กกว่านะครับตาเล็กขนาดเล็กเอ่อเอามาขังไว้ไม่นานก็จะต้องรีบนำส่งไปที่แม่เสรียงแม่เสรียงก็จะส่งต่อไปที่เชียงใหม่ตามโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้รับซื้ออยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็เป็นการหารายได้แบ่งรายได้กันเป็นชั้นๆนะครับแม่ค้าตรงท่าเรือนี่รับซื้อแล้วก็ต้องนั่งรถโฟร์วีลเข้าไปส่งที่แม่เสรียงแม่เสรียงส่งต่อไปเชียงใหม่ครับ
บ้านอยู่ตรงนี้อันนี้จะลงไปหาต่อเหรอ
สบายครับ
ฮะ
เดี๋ยวกูไปบ้านละ
ไปบ้านแล้ว
ครับ
ตกลงนี้ได้กี่พันบาทตัวนี้
ตัวนี้สองพันกว่า
อ๋อสองพันกว่านะ
ครับ
โอ้ร้อยยี่สิบกว่าบาทโอเค
ครับ
โอ้โหแล้วไปหาได้ทุกวันไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ฮะสี่ห้าวันได้ตัวเดียว
ส่วนใหญ่ได้ปลาอะไรอ่ะ
ได้ปลาโค้งก็ได้ปลากาก็ได้ปลาแค่ก็ได้
ได้ปลาโขง
ครับ
ปลาอะไรอีก
ปลาการ
ปลาการ
ครับ
แล้วก็ปลาแค่
ครับ
โอเคโอ้เก่งมากเลยขอให้หาได้ทุกวันนะ
ครับผม
อ๋อ
ชาวบ้านแถบนี้จะมีความชำนาญในการลงข่ายลงอวนนั่งเรือหาปลาตรงสบเมยนี่นะครับเขาบอกว่าจะพบในแม่น้ำสาละวินเนี่ยตรงข้ามมองตรงไปนั่นนะครับแม่น้ำสาละวินไหลเข้าประเทศพม่าไปทางซ้ายมือนี่นะครับซ้ายมือของภาพนี่คือแม่น้ำเมยทางขวามือก็แม่น้ำสาละวินไหลมาจากแม่สามแลบล่ะครับ
เขากลับบ้านแล้วเขาบอกว่ามาหาปลาแล้วก็เอามาส่งแล้วก็กลับบ้าน อืม
มีเรือชาวประมงอีกลำหนึ่งวิ่งเข้ามาเทียบฝั่งนะครับจะเอาปลามาส่งหรือเปล่า ผมย้อนภาพมาให้ดูครับ ทุ่นขาวๆที่ลอยน้ำอยู่นะครับ ทุ่นที่เขาหาปลา วางตะข่ายไว้ทางด้านล่าง ส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้เป็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ครับแม่น้ำเมย
ตรงนี้เป็น ทุ่นปลานะครับ ปากแม่น้ำเมย ซึ่งน้ำไหลไหลไหลแรงน้อยกว่าครับ ส่วนแม่น้ำสาละวินจะไหล จะไหลแรงมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ปลาแค่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเนี่ยทางด้านขวามือของภาพแม่น้ำสาละวินครับ ซึ่งปลาแค่มันจะซุกตัวอยู่ตามโขดหินลึกๆ ใต้โขดหินที่เขาหาเจอในแม่น้ำเมยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แต่แม่น้ำสาละวินเนี่ยจะตัวโตตัวใหญ่ ผมให้คนเรือนั่งเรือขับเรือเข้าไปในปากแม่น้ำเมยครับ
อ่าวกกลับมาดูเขาหาปลา
เอ่อ ก็มองทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยชาวประมงเขาก็วางอวนวางข่ายล่าปลาอยู่นะครับ เขาไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นปลาแค่นะครับ ก็ปลาอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ตัวใหญ่ๆติดมานะครับ ก็จะจับปลาตัวใหญ่กันนะครับ ตาข่ายมันจะกว้าง ตาข่ายห่างนะครับ ก็จะได้ปลาตัวใหญ่ อย่างไรก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ที่ดูมาจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับ
อ่าถ้าเกิดว่าคนเขาจะมานี่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ครับตตรงนี้เขาเรียกจุดชมวิวไอ้ แม่น้ำสองสีครับเอ่อ
จุดชมวิวแม่น้ำสองมันจะเป็นสองสีตอนเดือนไหนอะ
บ้านสบาย ครับตอนตอนเดือน มีนามีนาเมษาครับช่วงนั้น
อ๋อมีนาเมษาหน้าฝนนี่ก็มาได้เออ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะมามา พักที่นี่ได้
ครับเป็นเป็นแคมป์ครับบ้านสบายแคมป์ครับ
บ้านสบายแคมป์มีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรไหม
อ๋อส่วนใหญ่ก็ติดต่อมาทางเพจบ้านสบายแคมป์ได้เลยครับผม
เพจบ้านสบายแคมป์อ่าโอเค
ครับ
นะติดต่อเข้ามานะโอเคครับ อ๋อหน้าหนาวบริเวณนี้จะเป็นหาดทรายเหรอ
ครับลงไปข้างล่างก็จะจะกินไปครึ่งหนึ่งของแม่น้ำครับ
อ๋อจะกินไปครึ่งของแม่น้ำเลยเหรอโอ้นึกภาพไม่ออกเดี๋ยวหน้าหนาวต้องมาอีก
ครับ
อ๋อ หน้าหน้าหนาวมันน้ำมันจะมันจะสวยมันจะเริ่มเที่ยวได้ตั้งแต่ประมาณเดือนอะไรอะครับ
เอ่อกลางเดือนพฤศจิกาก็สามารถเที่ยวได้เลย
กลางเดือนพฤศจิกาก็มาได้แล้วใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นไปโกเซโลเซเลอร์อะไรได้สบายเลยนะ
ข้างบนก็ทีเนี้ยก็จะเป็นทะเลหมอก
อ๋อข้างบนจะเป็นทะเลหมอกเนาะ
หนาครับ เออเป็นแม่น้ำดันเมฆขึ้นไปครับ
โอ้เป็นแม่น้ำดันเมฆขึ้นไปโอ้โห พูดแล้วตื่นเต้นนะอยากมาอีกต้องมาผมจะรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็จะมาเยี่ยมอีกนะ
ครับ
จ้าจ้าขอให้ลูกค้า เต็มบ้านเต็มเมืองนะ โอเค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่กลับก่อนนะโชคดีนะครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ
ท่านผู้ชมโอ้โหมันสุดยอดมากเลยเนี่ย อืม ผมชอบมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในแม่น้ำเมย ไปวกดูแม่น้ำเมยสักหน่อย นะครับ อืม อืม เราจะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำเมยมันมาชนกับแม่น้ำเอ่อสารวินตรงเนี้ย มันก็จะโค้งออกไปเลย เพราะว่าแม่น้ำเมยเนี่ยน้ำมันน้อย แม่น้ำสารวินมันน้ำเยอะแล้วก็แรงกว่า นะครับ เขาบอกว่าเวลานั่นกันนะแม่น้ำเมยจะขุ่นกว่านะแม่น้ำสารวินจะใสกว่า ลำไหนลำนี้นะคุณสมภพอ่ะ ครับ สุดยอด นี่